เราไม่อยู่บ้านเสาร์อาทิตย์แล้วก็ให้มันรดแค่เสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับ ข้อต่ออื่นๆที่มีลูกยางกันนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม เรามีแค่จุดนี้ที่ไม่มีลูกยาง ก็เลยจำเป็นต้องพันเกลียว สวัสดีครับ ผมสามารถนะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ในการควบคุมน้ำนะครับ มานำเสนอ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตั้งเวลาเปิดปิดน้ำนะครับผม เอ่อผมจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ควบคุมน้ำในการรดน้ำเห็ดนะครับ เป็นเห็ดนางฟ้าในโรงเรือน อ่ะเรามาดูภายในกล่องนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อ่า อันนี้ผมเลือกใช้เป็นของยี่ห้อ Shiyoda นะครับ เพิ่งจะซื้อมา อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีข้อต่อนะครับ แบบนี้ อ่า มันจะมีข้อต่อมาสามชิ้นนะครับผม แล้วก็ตัวนี้น่าจะเอาไว้ต่อกับก๊อกน้ำนะครับ เวลาก๊อกน้ำที่เป็นก๊อกน้ำซันว่าหรืออะไรที่เป็นเปิดปิดธรรมดานะครับ แล้วก็ข้อต่อต่างๆหลายรูปแบบเลยนะครับ อ่ะมาดูตัวของมันกันนะครับ ตัวตั้งเวลาเปิดปิดน้ำตัวนี้นะครับ จะใช้ถ่านถ่านขนาด สาม เอ นะครับผมจำนวนสองก้อน ในคู่มือก็แนะนำให้ใช้ถ่านอาคาไลนะครับ เพื่อที่จะอายุการใช้งานจะได้ยาวนานนะครับผม เจ้าตัวตั้งเวลาหรือ timer ควบคุมน้ำตัวเนี้ย ตั้งโปรแกรมเปิดปิดน้ำนะครับ ได้แปดโปรแกรม ก็คือเปิดหนึ่งครั้งปิดหนึ่งครั้งนะครับ เรียกเป็นหนึ่งโปรแกรม ที่ผมเลือกซื้อเจ้าตัวตั้งเวลาตัวนี้นะครับ คือมันจะเป็นระบบบอลวาล์วนะครับผม ราคามันก็จะสูงกว่าที่เป็นระบบโซลินอยด์เยอะอยู่พอสมควรนะครับ อ่ะ ตัวเนี้ยนะครับ อันนี้คือเป็นบอลวาล์วที่มันจะหมุน อันนี้คือปิดอยู่นะครับ ถ้ามันหมุนอีกทางหนึ่งมันก็จะเป็น เป็นอ่ารูทะลุจากฝั่งเข้าน้ำเข้านะครับ มาที่ฝั่งออกนี้ได้เลย รูของบอลวาล์วจะใหญ่ประมาณเท่ารูน้ำเข้าตัวนี้นะครับ รูรูข้างใน เราก็มาลองระบบกันดูนะครับว่าไอตัวเปิดปิดน้ำเนี่ย มันทำงานยังไง ตรงนี้เอ่อผมขออนุญาตใช้เป็น ถ่านที่มันมันแถมมากับรีโมทไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นถ่านแบบนิ่มๆนะครับ <laughs> แบบแบบใช้ชั่วคราวอะครับผม อ่าเป็นถ่านแบบนี้นะครับ ขนาด สาม เอ ใส่ถ่านตามนี้นะครับ ขั้วลบสองสปริงแล้วก็ขั้วบวก ขั้วลบนี้สลับกันอย่างนี้นะครับ อ่ะ พอเราใส่ถ่านไปแล้วนะครับ ตัวเครื่องเขาก็จะเหมือน calibrate ตัวเองนะครับ การทำงานให้เราดูอ่ะพอเราใส่ถ่านไปแล้วนะครับ ก็เอากลับ เข้าช่องแล้วก็ ให้มันเข้าล็อกตามเดิมนะครับ แล้วก็ เราลองมาดูที่ตัว นี้นะครับ ตัวบอลวาล์ว เดี๋ยวผมจะลอง กดไปที่สถานะเปิดนะครับ ข้อดีของตัว timer ที่เป็นระบบบอลวาล์วแบบนี้นะครับ ก็คือ เขาจะ ปิดน้ำได้สนิท แล้วก็ น้ำเวลาเปิดนะครับ มันจะน้ำแรง โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าแรงดันน้ำที่เราใช้อยู่เนี่ย มันจะเบาหรือมันจะ แรงเกินไปนะครับ ก็ จากที่ อ่านศึกษามาก่อนที่จะซื้อ ตัวที่เป็น แบบโซลินอยด์นะครับ ราคามันจะอยู่แค่ประมาณสองร้อยกว่าบาท ถึงสามร้อยนะครับ ประมาณนี้ ก็ แรงดันน้ำขั้นต่ำที่เขาบอกไว้ก็จะคือ จะต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งบาร์นะครับ อาจจะเกี่ยวกับ ระบบการช่วยดันวาล์วที่เป็นระบบโซลินอยด์นะครับผม ก็คือที่เป็น สปริงนะครับขดลวดอะไรพวกนี้นะส่วนไอ้เจ้าตัวนี้นะครับยี่ห้อยี่ห้อนี้ที่เป็นระบบบอลวาล์วที่ผมซื้อมา ตัวหนึ่งก็ตกประมาณ เจ็ดแปดร้อยนะครับผม ราคาก็ห่างกันประมาณ สองสามเท่าตัวนะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะคุ้มกับ การเอามาใช้งานแบบหลากหลายนะครับ ระบบ น้ำเข้าเท่าไหร่ก็ ออกแทบจะเท่านั้นนะครับ รูที่น้ำเข้าออกก็ค่อนข้างใหญ่ ผมอ่านรีวิวอ่านที่ที่เป็น ระบบโซลินอยด์นะครับ เขาบอกว่า น้ำมันออกน้อย ก็ เลย เลือกซื้อเป็นตัวนี้นะครับ น่าจะจบกว่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปติดตั้งนะครับ ทีนี้จะไปดูวิธีการติดตั้งนะครับ ที่ตัวโรงเห็ดที่เราจะ ไปใช้งานมันกันนะครับ ก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ไปที่โรงเห็ดกัน ไป นี่นะครับ หน้างานเราก็จะเป็นแบบนี้ เอ่อท่อตัวนี้เป็นขนาดครึ่งนิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตัด ตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะเอา ตัววาล์วน้ำมาใส่ในลักษณะประมาณนี้ มาดูโรงเห็ดกันนะครับ ลักษณะการใช้งานของเรา ลักษณะในการรดน้ำเห็ดเรานะครับ คือเราจะใช้น้ำนะครับรดแค่ประมาณแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับ แต่วันหนึ่งอ่ะเราต้องรดหลายรอบ เพราะว่าเห็ดต้องการความชื้นนะครับผม ทีนี้ถ้าเรา ใช้คนในการเปิดปิดวาล์วรดน้ำนะครับ มันก็จะ เอ่อหนึ่งลืมบ้าง สองคือไม่ว่างมาเปิด สามคือเปิดแล้วลืมปิดนะครับ ก็เหตุการณ์แบบนี้ก็มีบ่อยๆ เพราะว่าแม่ผมทำเอง <laughs> ทีนี้เราก็เลยมาใช้เจ้าตัวตั้งเวลานะครับ ในการ ควบคุมน้ำมันซะเลย เพื่อแก้ปัญหาต่างๆที่ผมพูดมานะครับ ก็ไปดูการติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับผมไป ครับ ในการติดตั้งนะครับ เราจะตัดท่อออกแล้วก็ เอาไอ้ตัว ตั้งเวลาเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ แต่ทีนี้ เราใช้เป็นท่อ ที่เป็นท่อ พี วี ซี แบบนี้นะครับ เราก็เลยจะต้องใช้ ไอ้ตัวข้อต่อเกลียวนอกเกลียวในนะครับ เพื่อที่จะมาต่อเข้ากับ ตัวข้อต่อต่างๆที่เขาให้มานะครับ นี่ก็คือพวกข้อต่อต่างๆที่ เขาแถมมานะครับผม เราจะ ต่อเข้ากับตัวท่ออันนั้นยังไงนะครับ มาดูกันนะ ก็ ตรงนี้นะครับผมถอดออกมาก็จะใส่ลักษณะนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับสวมเข้าไป แล้วก็ อันเนี้ย คุม คือ ตอนซื้อมานะครับเขาก็จะใส่มาแบบนี้เลย แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ ตัวเนี้ยเราจะไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ไอตัวขันล็อกแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับก๊อกน้ำที่เป็น ก๊อกน้ำพวกก๊อกน้ำทองเหลืองอะไรพวกนั้นนะครับ เราจะถอดเอาใช้แค่ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ใส่ไปที่ ตัวน้ำเข้านะครับผม แบบนี้ เพื่อที่เราจะใส่ ไอตัวเกลียวนอกเข้าไปแบบนี้ได้นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับด้านน้ำออก เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ขันเข้าไป ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการต่อเข้า สายยาง พวกสายยางสปริงเกอร์นะครับ เราก็ไม่ได้ใช้ก็ถอดออกนะครับ นี่นะ ใช้แค่นี้แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ระบบที่เป็น Quick Release นะครับ ในการ ถอดใส่แบบง่ายนะครับ แล้วก็ต้องใช้ตัวนี้เสียบเข้าไป ส่วนอันนี้จะเป็นเกลียวในนะครับ แล้วก็เอามาใส่กับ เกลียวนี้พอดี อ่ะ ลักษณะมันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่แบบนี้ ครับในการเซตค่าต่างๆนะครับเราก็ต้องจะเปิดฝาครอบมันออกก่อนนะครับ ในการใช้งานเริ่มแรกที่ผมบอกไปก็คือ เราใส่ถ่าน เซตนะครับ ใส่ถ่านเข้าไปก่อน ขนาด สาม เอ นะครับ แล้วเครื่องเขาก็จะเปิดขึ้นมา วิธีการติดตั้งนะครับ ก็คู่มือในคู่มือนะครับก็จะมี คู่มือภาษาไทยบอกมาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือพวกภาษาอังกฤษและภาษาอื่นๆนะครับ มาให้ด้วย เริ่มจากการ ตั้งเวลาและวันที่ก่อนนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือเวลานะครับ วันวันวันอาทิตย์วันที่สิบเจ็ดธันวานะครับผม แล้วก็อันดับแรกเราต้องตั้งวันก่อนนะครับ ก็คือ วันอาทิตย์ ให้เรา กดปุ่ม day นะครับ กับ ปุ่ม time นะครับ พร้อมกัน นี่นะครับกด ปุ่ม day กับปุ่ม time พร้อมกัน นี่นะครับ วันที่เขาก็จะเลื่อนไป วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ อ่า วันนี้วันอาทิตย์ โอเค แล้วชั่วโมงนะครับ ตอนนี้คือสี่โมงเย็นนะครับ เป็นสิบหกนาฬิกา เราก็กดปุ่ม ชั่วโมงนะครับ ปุ่ม hour แล้วก็ปุ่ม time นะครับ พร้อมกัน นี่นะครับ ก็จะขึ้นไป สิบหกครับ เขาจะตั้งเป็นเวลาแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็นาทีนะครับ เป็นห้าสิบสองนาที ก็กดปุ่ม min นะครับ ปุ่มนาทีกับปุ่ม time พร้อมกัน อ่ากดกดค้างมันก็จะวิ่งเร็วๆแบบนี้นะครับ ถ้ากด ทีหนึ่งพร้อมกันแบบหนึ่งทีสองทีนะครับ อ่า มันจะตอนนี้ สี่โมงห้าสิบสองนาทีนะครับ ตอนนี้เราได้เวลากับวันแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเวลา standard นะครับ เวลาปัจจุบัน แล้วเราจะมาตั้งเอ่อการรดน้ำนะครับ วันไหนบ้าง อันนี้เราก็ต้องมาเซตค่าอีกทีนึงนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือที่เป็นลูกศรหัวชี้ลงแบบนี้นะครับ อ่า ตรงนี้คือสถานะ มันจะชี้ลงมาที่ตัวเขียนว่า off นะครับ มันจะมี on auto และ off นะครับ ทีนี้เราสั่งงาน เราจะสั่งงานนะครับ ให้มัน on หรือมา auto หรือมา off นะครับ โดยการกดปุ่มที่ปุ่ม main นะครับ ปุ่ม main slash auto ตัวนี้นะครับผม อ่ะ กดไป กดไปจะเป็น auto ก่อนนะครับ กดนี่จะเป็น on จะได้ยินเสียงที่บอลวาล์วมันทำงานนะครับ อ่ะ กดมาตั้งไว้ที่ auto นะครับ ถ้าเราต้องการให้เขาเปิดตามที่เราเซตค่าไว้ ทีนี้เวลาเราจะโปรแกรมนะครับ ให้เขาเปิดและปิดนะครับ ตัวนี้จะตั้งได้แปดโปรแกรม คือเปิดปิดอะนับเป็นหนึ่งนะครับ โปรแกรม อันนี้นะครับให้เรากดที่ปุ่มโปรแกรมนะครับ มันจะเป็นตัวย่อของโปรแกรมนะครับ P R O G ตัวนี้นะครับ กดไปมันจะเป็นเลขหนึ่งแล้วก็ on แบบนี้นะครับ ก็คือเราจะตั้งเป็นเวลาโปรแกรมหนึ่งนะครับ ให้ on ณ ณ เวลาไหน ถ้าเรากดไปอีกทีก็จะเป็น off โปรแกรมที่หนึ่งสั่งให้อ่าเครื่อง off ณ เวลาไหนนะครับ แล้วก็กดตัวโปรแกรมนะครับ ไปเรื่อยๆ มันจะเป็นเนี่ยนะครับ ไล่ไปห้าก็จะเป็น on off หก on off เจ็ด on off แบบนี้นะครับ ได้ถึงแปดโปรแกรมแบบนี้ เราจะเซตให้มันรดทุกๆวันเลยก็ได้นะครับนี่นะครับ ตั้งแต่ Monday ถึง Sunday เรากดที่ day ไปอีกนะครับ ก็จะเลือกเลือกเป็นวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์แบบนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นแค่ตัวนี้ก็คือว่ามันจะรดแค่วันอาทิตย์วันเดียว อ่ะแล้วมันก็จะเป็นแบบวันเว้นวันแบบนี้นะครับ วันเว้นวันแบบนี้ รดแค่เสาร์อาทิตย์ เราไม่อยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ให้มันรดแค่เสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับ อ่ะทีนี้เราจะใช้ทุกวัน เพราะเราต้องการรดน้ำเห็ดของเราทุกวันนะครับ อ่า เรามาดูวิธีการเซตโปรแกรมนะครับ ในการตั้งให้เครื่องเปิดหรือปิดน้ำก็คือเรากดที่ปุ่มโปรแกรมนะครับ ถ้าเรากดไป อันนี้ก็คือหนึ่ง on นะครับ ก็คือโปรแกรมที่หนึ่งสถานะ on กดที่ day ก่อนนะครับ day ตัวนี้รดน้ำทุกวันนะครับอ่า แล้วก็เราเลือกชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดศูนย์เก้า นะครับ ผมก็จะไปที่ สิบเจ็ด แล้วก็กดที่นาทีนะครับ เพื่อเลือกนาที สิบเจ็ด สิบเอ็ด นะครับ ผมจะให้ดูการทำงานของระบบการเปิดปิดนะครับของบอลวาล์วด้วย ทีนี้เราตั้งเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะอันนี้ก็คือ on นะครับ ให้เวลาเปิด สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับ แล้วกดไปที่ปุ่มโปรแกรมอีกทีนะครับผม เพื่อที่จะตั้งค่า off นะครับ กดไปที่วันคือ off นี่ครับทุกวัน อ่าชั่วโมงเป็น สิบเจ็ด นาทีก็จะเป็น สิบสอง นะครับ จะมี สอง วิธีนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเป็นหน้าปกติ หรือว่าเราเซตไปแล้วปุ๊บเราปล่อยประมาณหนึ่งนาทีนะครับ มันก็จะกลับมาเป็นหน้าอันนี้ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับที่ สิบเจ็ด สิบเอ็ด นาทีนะครับ ว่าเขาจะทำงานแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด อันนี้ให้ดูตัวการทำงานของบอลวาล์วนะครับ อ่ะตัวบอลวาล์วตัวนี้ปิดอยู่นะครับ ก็ช่วงเวลานี้นะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ หนึ่งวิอ่ะเนี่ยครับเดี๋ยวเขาจะทำงานแล้ว นี่นะครับวาล์วเปิดมาแล้ว เดี๋ยวผมเซตไว้ให้เขาปิดเมื่อที่ สิบเจ็ด สิบสอง นาทีนะครับ เดี๋ยวรอให้มัน ถึง สิบเจ็ด สิบสอง นาทีนะครับ เขาก็จะ ทำการปิดวาล์วให้เรานะครับ อ่ะตอนนี้วาล์วเปิดอยู่ นะครับ รอเวลาก่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับทำงานแล้วก็ปิดเรียบร้อยนะครับ โปรแกรมต่อไปที่จะเป็นโปรแกรมที่สองที่สามที่สี่นะครับ ก็กด ไปเรื่อยนะครับ อ่า ทีนี้วิธีที่เราจะ รีเซ็ตหรือว่าลบไม่ให้มันทำงานนะครับผม อ่า อันนี้ผมตั้งไว้โปรแกรมที่หนึ่ง on ที่ สิบเจ็ด สิบเอ็ด นาทีนะครับ ถ้าเราต้องการลบ ให้เรากดปุ่ม อี เอส ซี นะครับปึ๊บ ลบมันจะลบโปรแกรมนั้นออกไปนะครับ อ่า เรากดไปที่โปรแกรม ที่หนึ่งในการสถานะ off นะครับ อันนี้ เราอยากลบก็กด อี เอส ซี เอาไว้ปึ๊บ ทีนี้โปรแกรมทุกอย่างก็จะโล่งแบบนี้ นะครับ เราสามารถที่จะตั้งใหม่ได้ตลอดเวลา อ่า อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ ไฟบอกสถานะตรงนี้ เขาจะเป็นบอกแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ว่าถ้า สมมุติว่าแบตเตอรี่มันใกล้จะหมดนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะสว่างขึ้น แล้วก็มาดูวิธีการติดตั้ง สักทีนะครับ โอเค อันนี้ เราก็จะตัดนะครับ ก็อันนี้นะครับผมมี กรรไกรตัดท่อนะครับ ก็ไม่ต้องใช้เลื่อย ถ้าใครไม่มีก็ใช้เลื่อยตัดเหล็กนะครับ ในการตัด นี่ครับตัดท่อลงไป อ่ะพอเราตัดท่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำความสะอาด เช็ดน้ำด้วยนะครับผม เพราะว่าเราจะทากาว เราจะทากาวติดกับตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็ขออนุญาตอันนี้ก่อน วัดก่อนนะครับ ว่าเราจะตัดท่อตรงไหน ปึ๊บ นะประมาณนี้นะครับ พอเราตัดท่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา ทากาว ที่ตัวข้อต่อ ให้เราเช็ดข้อต่อนะครับ ในการ ที่เราก่อนที่เราจะทากาวนะครับผม ตอนนี้เป็นน้ำประปานะครับ ก็เขาก็จะมีแรงดันสูง ถ้าเราไม่ทากาวเขาก็จะ รั่วนะครับ แล้วเราก็จะเสียค่าน้ำฟรี อันนี้ก็เป็นข้อต่อด้านล่างนะครับ ก็หลังจากที่เราต่อข้อต่อ กับท่อ พี วี ซี เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอา ตัว timer นะครับ ใส่เราไปเลย ตรงนี้จะเป็นเกลียวนะครับผม โอเค ก็ตรงนี้ถ้า มีเอ่อเทปพันเกลียวก็จะดีนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มี ก็ลองใส่ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะรั่วหรือเปล่า ถ้ารั่วก็ต้องหาเทปพันเกลียวมาพันนะครับ อ่ะขันแน่นแล้วครับ แล้วก็ ใส่ลงไปปึ๊บ แค่นี้นะครับ เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการเซตค่านะครับ เพื่อตั้งตั้งเวลาเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานของเรานะครับ นี่นะครับ น้ำสเปรย์ออกมาแล้ว มันก็แรงพอๆกับที่เราไม่ได้ใส่ตัว timer เลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ ก็ รบกวนฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ